เคยต่อยจิงโจ้กันปะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว EP ที่ 59 ครับ ข่าวที่หนึ่งที่จะมาอ่านในวันนี้นะครับ ชื่อว่าจัดหนักหนึ่งหมัดต่อยจิงโจ้ช่วยชีวิตหมาสุดรัก ก็กลายเป็นวิดีโอที่ไวรัลมากนะครับ คนแชร์ไปเป็นหลักล้านอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อนายสตีเวนสตูเวนรอสนะครับ แชร์คลิปวิดีโอที่มีภาพชายหนุ่มวิ่งเข้าไปต่อยหน้าจิงโจ้ คือคนเนี่ยกับจิงโจ้อะไฟก็ถ้าดูตามคลิปนะครับสามารถเห็นได้เลยว่าจิงโจ้นะครับ stun ไปเกือบ 10 วิเลยนะครับ ก็เลยทำตัวไม่ถูกเบ่งกล้ามโชว์ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับว่าเฮ้ยคลิปนี้มันจริงว่ามันจะเป็นไปได้เหรอคนมันจะไปต่อยจิงโจ้ทำไม ก็เลยมีคนสืบสาวราวเรื่องไปนะครับไปเจอว่า footage นั้นเป็นของจริง และมันเกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลีย ก็เรื่องราวมีอยู่ว่าเพื่อนของเขาคนหนึ่งนะครับชื่อว่านายไคเลมนะครับคนนี้เขารู้ตัวว่าเขาจะอยู่ชีวิตได้อีกไม่นานแล้วเขาก็เลยบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยจัดทริปให้เราหน่อยได้ไหมเพื่อน เราอยากจะไปล่าหมูป่าน่ะอะไรอย่างงี้เพื่อนเขาก็เลยได้เดี๋ยวจัดให้ก็ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับจนกระทั่งหมาของเพื่อนเขาอีกคนนึงที่ชื่อว่าเกรกทอนคินส์นะครับเป็นหมาดมกลิ่นอะวิ่ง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 ไปตามผืนดินใช่ไหมวิ่งไปแถวนั้นแล้วมันดันเป็นที่ที่มีฝูงจิงโจ้อยู่แต่ดันมีจิงโจ้ตัวหนึ่งนะครับทำท่า side headlock หมาของเกรกเอาไว้เกรกเห็นท่ามันดีแล้วก็เลยเข้าไปหาจิงโจ้นะครับแล้วก็เลยตั้งท่าขึ้นมาแล้วก็ต่อยจิงโจ้เข้าไปครับก็หลังจากโดนซัดไปหมัดหนึ่งนะจิงโจ้ก็เลยคงมึนนะก็เลยกระโดดหนีไปนะแต่หมัดของเกรกก็ไม่ได้หนักมากเหมือนพวกเฮฟวีเวทที่จะต่อยทีนึงจิงโจ้น็อกเอาท์ไปเลยก็ไม่ขนาดนั้นนะครับก็มีหลายคนนะครับเม้นต่างๆ มากมายมีทั้งฝั่งที่เป็นทีมจิงโจ้นะบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ทำไมมันโหดร้ายเกินไปนะจิงโจ้ไม่ใช่สัตว์ดุร้ายขนาดนั้นสักหน่อยนะครับอีกทีมนึงก็เป็นทีมมนุษย์นะครับบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ถูกแล้วนะครับไม่งั้นนะหมาของเขานะตายแน่นอนเลย ที่สำคัญนะจิงโจ้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับหลายคนอาจจะมองนะครับว่าจิงโจ้นั้นเป็นสัตว์น่ารักไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีกรงเล็บที่แหลมมากนะและบ่อยครั้งที่มีคนพบเห็นจิงโจ้นะครับล็อกหมาเอาไว้แล้วก็เอากรงเล็บขามันเนี่ยควักไส้หมาออกมาเลยนะครับอะไรวะข่าวนี้จริงปะเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับสุนัขของเกรกและจิงโจ้นั้นสุดท้ายปลอดภัยดีนะครับแต่ที่แน่จิงโจ้ตัวนี้มันก็คงไม่กล้ามาเจอคนคนนี้แล้วเพราะกลัวโดนต่อยหรือมันอาจจะแอบกลับไปซ้อมก่อนนะครับจะกลายเป็นนักมวยจิงโจ้ในเทคเก้นหรือเปล่า เพื่อจะมาต่อกรกับมนุษย์นะครับผมพวกสัตว์ป่าหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงก็ตามนะครับมันไม่ใช่มนุษย์นะครับมันคุยไม่รู้เรื่องขนาดมนุษย์เองคุยกันรู้เรื่องยังมีปากทะเลาะกันต่อยกันได้เลยนะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะครับดูท่าทีของมันให้ดีๆก่อนจะทำอะไรนะครับเพื่อเป็นการปกป้องตัวเองด้วยนะวันนี้ครับก็เลยจะมาอ่านให้รู้กันเกี่ยวกับ 15 สัตว์โลกน่ารักแต่อันตรายถึงตายได้ ความน่ารักนั้นอาจจะเป็นอาวุธลับของสัตว์พวกนี้แล้วก็เป็นอาวุธลับชนิดเดียวกับสาวๆหลายๆคนก็ได้นะครับทำให้ผู้ชายเจ็บอกตายกันมาแล้วมากมาย สัตว์ที่หนึ่งครับปลาปักเป้า ปลานี่จริงๆมันดูน่ารักนะครับ ดูตามมันก็แบ๊วๆโตๆใช่ไหมแถมแบบเวลาใครไปแตะอะไรมันยังพองตัวบุบออกมาอย่างนี้นะฮะรู้หรือไม่ว่าปลาปักเป้านั้นมีพิษเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแบบว่าถ้าไม่ระวังเนี่ยไปแตะโดนมันหรือว่าไปกินมันที่แบบผิดส่วนนะครับก็ถึงตาย ก็ในญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีเชฟที่แบบว่าต้องฝึกมาเป็น 10 ปีในการชำแหละปลาปักเป้า ถ้าเกิดคุณไม่มี certify เนี่ยก็ไม่ควรไปกิน เพราะว่ามันอันตรายถึงตายได้เลยนะครับ 2 ลิงลมครับก็ทั้งตาโตและน่ารักนะครับ แต่ใครจะไปรู้ว่าจริงๆแล้วในต่อมแขนของเจ้าผู้นี้นะครับบรรจุพิษเอาไว้ ซึ่งถ้าเกิดไปแพ้พิษของมันเข้านะครับ ก็สามารถช็อกถึงตายได้เลย 3 ครับมูสถึงแม้จะหน้าตาดูเป็นมิตรน่ารักมีเขาอันกว้างใหญ่เขาเห็นไหมทุกสัตว์ที่แม่งมีเขาเลยนะครับไม่ว่าหน้าตามันจะน่ารักแค่ไหนนะครับก็ระวังเอาไว้นะครับเพราะว่าพวกเขาพวกนี้มันถูกออกแบบเอามาไว้ให้ชนทุกอย่างที่มันกำลังทะเลาะอยู่ด้วยตอนนั้นนะครับ 4 ครับ Big Cat ครับถึงแม้หน้าตามันจะดูเหมือนแมวปกตินะครับก็อย่าหลงกลความน่ารักมันก็แล้วกัน 5 ครับ Cassowary ครับสัตว์ชนิดนี้นะครับอยู่ในตระกูลเดียวกันกับพวกนกกระจอกเทศนะครับก็ตัวมันจะใหญ่มากๆ แล้วก็มีกรงเล็บที่โคตรจะใหญ่และยาวนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังตัวไว้ทางที่ดีอย่าไปเข้าใกล้นะครับเพราะว่ากรงเล็บมันเนี่ยสามารถฟันตัวเราขาดได้เลยนะ 6 Blue Ringed Octopus นะครับก็เป็นปลาหมึกชนิดหนึ่งที่มีพิษรุนแรงมากเพราะพิษของมันเนี่ยสามารถฆ่าคนได้ถึง 26 คนเลยนะก็หลายๆคนอาจจะดูว่าเฮ้ยสีมันสวยน่ารักดีนะ คือตามหลักของธรรมชาติแล้วนะจริงๆในธรรมชาติอะสีมันไม่ได้จัดจ้านเหมือนในเมือง มีสีไฮไลท์อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ ในธรรมชาติอะมันกลับกันคืออะไรที่มีสีโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยแปลว่าสิ่งนั้นมีพิษไม่ว่าจะเป็นกบงูปลาหมึกอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มีสีสดและสวยเกินจริงในธรรมชาตินะอย่าไปแตะมันนะครับแม้แต่เห็ดหรือว่าดอกไม้ก็แล้วแต่ 7 หมีครับคนไทยอาจจะไม่รู้นะว่าหมีจริงๆแล้วเป็นสัตว์ที่แรงเยอะแล้วก็น่ากลัวมาก เพราะว่ามันสามารถตบคนหัวหลุดได้ภายในครั้งเดียวเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองไทยหมีน้อยมั้งเห็นหมีไหมยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ทั้งหมีโพล่าหมีกริซซี่หมีควายทุกหมีนะครับทางที่ดีก็เจอแล้วก็ไม่รู้ว่ะแกล้งตาย work เปล่าวะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะว่าแกล้งตาย work หรือเปล่า 8 ครับกบลูกศรพิษชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ากบเนี่ยมันมีพิษก็จะมีชนเผ่านะครับซึ่งเอาพิษของเจ้ากบเนี่ยมาทาบนลูกศรเพื่อจะเอาไปล่าสัตว์ต่างๆเพราะว่าพิษมันเนี่ยถ้ารีดออกมาทั้งตัวแล้วสามารถฆ่าคนได้ถึง 10 คนเลยทีเดียว 9 ตัวกินมดยักษ์เฮ้ยฟังชื่อแล้วแบบน่ารักใช่ไหมแบบอะไรวะตัวกินมดมันจะทำอะไรเราได้มันจะเอางวงของมันมาฟาดเราให้คอหักเหรอไม่ใช่ครับเพราะว่าที่อันตรายของมันก็อยู่ที่กรงเล็บเหมือนกันตัวนี้สามารถฟันแทงเราได้เลยนะคือความดุร้ายมันเนี่ยรุนแรงมากถึงขนาดที่ว่าตัวมันเองอะสามารถต่อสู้กับพวกเสือจากัวได้เลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นตัวเราเป็นมนุษย์เนี่ยก็อย่าไปสู้กับมันเลยครับ 10 วูล์ฟเวอรีนนะครับด้วยกรงเล็บ 2 แขน 3 อันซึ่งทำมาจากเหล็กอะดาแมนเทียมนะครับทุยนั่นมัน X-Men ก็วูรีนนะครับจริงๆแล้วมันเป็นสัตว์สายพันธุ์เดียวกับพวกพังพรนะนิสัยของมันนะครับดุร้ายแล้วก็มีเล็บคมสามารถล้มสัตว์ใหญ่อย่างเช่นมูสได้เลยนะครับ 11 ครับ Pfeffer's Flamboyant Cuttlefish ครับก็อยู่ในจำพวกเดียวกับปลาหมึกนะก็ดูจากสีแล้วเหมือนเดิมอย่างที่บอกเลยสีมันอันตรายอย่างนี้มีพิษอันตรายแน่นอนเลยอย่าไปทำอะไรมันละกันแต่ก็ไม่ต้องกลัวมันเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์หายากไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอปุ๊บก็ไปจับมันเลยจะได้ตายอย่างมีเกียรติเพราะว่าไม่มีใครมีสิทธิ์ได้ตายแบบนี้มาใช่ไหม เอาเล่น 12 ครับแมวน้ำเสือดาวก็น่ารักมีทั้งตัวการ์ตูนอะไรออกมาเช่นญี่ปุ่นก็มีแปลว่ามัมเมะใช่ไหมจริงๆแล้วพวกมันเนี่ยอยู่เกือบสุดๆของบนห่วงโซ่อาหารในแอตแลนติกเลยนะครับเห็นแบบนี้นะครับสัตว์พวกนี้มันเคยล่ามนุษย์ด้วยนะแต่ว่าสัตว์ที่มันล่าเป็นปกติก็จะเป็นจำพวกเพนกวินซึ่งในปี
Oh no.
1985เนี่ยครับนักสำรวจชาวสกอตนะถูกกัดที่ขา 2 ครั้งแล้วก็มันพยายามจะลากเขาลงไปกินในน้ำเลย 13 ครับ Gila monster ครับมันเป็นกิ้งก่าเพียงแค่ไม่กี่สายพันธุ์ในโลกนี้นะครับที่มีพิษแถมมันยังมีกรามที่โคตรจะแข็งแรงด้วยนะครับก็คือถ้าเราไปยุ่งอะไรมันเนี่ยมันก็จะกัดเราแล้วก็แบบไม่ปล่อยเลยนะด้วยกรามที่มีพิษของมันวิธีทางออกเขาบอกว่าถ้าเกิดโดนกัดอย่างนี้ให้ลากตัวมันแล้วไปจุ่มลงไปในน้ำนะครับก็จะมีเวลาลากลงไปในน้ำไหมเนี่ยถ้าเกิดเจอโดนกัดอยู่เนี่ย14ครับช้างครับด้วยความที่คนไทยอยู่กับช้างมาช้านานนะครับเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นสัตว์ที่อันตรายอะไรเพราะว่าไปเจอก็ให้กล้วยตามสี่แยกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนอาจจะลืมคิดไปนะครับว่าจริงๆแล้วช้างเนี่ยเป็นสัตว์ป่ามาก่อนเพราะฉะนั้นก็ที่เราเห็นกันเนี่ยมันคือช้างที่ถูกทำให้เชื่องแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สามารถที่จะตกมันแล้วก็บ้าคลั่งขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เหยียบคนตายได้ก็ National Geographic นะครับออกมาบอกว่าช้างนั้นฆ่าคนนะครับเฉลี่ยปีหนึ่งถึง500 คนเลยทีเดียว 15 ครับลิงด้วยความที่มันเหมือนคนนะครับมีความเฉลียวฉลาดนะครับแต่ว่ามันก็มีพละกำลังที่มากกว่าคนด้วยนะครับอย่างเช่นพวกชิมแปนซีหรือกอริลลานะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราไม่ได้รู้จักมันดีจริงๆนะครับก็ต้องระวังตัวเองนิดนึงไม่งั้นอาจจะโดนมันตบคว่ำหรือต่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาได้นะครับก็จบแล้วนะครับกับ 15 สัตว์ที่น่ารักแต่โคตรอันตรายถึงตายได้นะเป็นไงครับทุกคนคิดว่าสัตว์ไหนในโลกนี้ที่น่ารักแต่อันตรายที่สุดในโลกก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะแล้วเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับขอขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกันว้าว
Turn, turn, watch me whoop, whoop. Turn, turn, let me whoop, whoop. Turn, turn, watch me whoop, whoop. Turn, turn, let me whoop, whoop. Turn, shout it whoop, whoop. Turn, turn, let me whoop, whoop. Turn, turn, watch me whoop, whoop. Turn.